แพร สารสินทายาทเครื่องดื่มโค้กประเทศไทย สละโสดกับนักธุรกิจหนุ่ม ล่าสุด ทายาทไฮโซระดับท็อปของประเทศอย่างเครื่องดื่มโค้กประเทศไทยก็สละโสดอีกคู่ โดยแพร สารสิน ลูกสาวคนโตของพรวุฒิสารสิน ผู้จัดจำหน่ายและถือลิขสิทธิ์น้ำอัดลมยี่ห้อโค้กในประเทศไทย กับหม่อมราชวงศ์สุภานีดิศกุล มารดา ได้เข้าสู่ประตูวิวาห์กับนักธุรกิจหนุ่มจ๊อบ ธิติภัทร จงกมานนท์ ท่ามกลางผู้มีเกียรติระดับท็อปๆของประเทศมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง หลังจากนี้จึงต้องมาลุ้นกันต่อว่าจะมีทายาทให้คุณตาคุณยายได้อุ้มเมื่อไหร่ หลังจากที่ปล่อยให้น้องชายสุดหล่ออย่างภูมิสารสินแซงหน้าแต่งงานไปก่อนหน้านี้